ซึ่งปลายเท้าของผมเป็นกระจกนะครับ ภาพที่ผมเห็นคือผม shock มากๆครับ ก็คือมีเด็กคนหนึ่งเด็กตัวเล็กๆนะครับ ไม่สูง นั่งอยู่ตรงปลายเท้าผม แต่เขาไม่ได้นั่งหันหน้ามาหาผมนะครับ เขานั่งหันหลังให้ผม แต่สายตาของเขาอะจ้องผมในกระจก จ้องผ่านกระจกออกมา ปากเขาจะแดงๆหน่อยนะครับ แล้วก็ เนื้อตัวเขาเนี่ยมอมแมมแบบ
สนับสนุนโดย UFA 168 LT เว็บไซต์ออนไลน์ที่ดีที่สุด สมัครง่าย เล่นง่าย ผ่านมือถือทุกระบบ แอดไลน์มาเลยที่ Line @UFA168LT มีแอดนำหน้าด้วยนะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์หลอนของผมให้ทุกคนฟังนะครับ ก็คือ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับผมเมื่อ 9-10 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นผมเป็นนักร้องและนักดนตรีอยู่ในโครงการโครงการหนึ่งซึ่งเป็นโครงการระดับประเทศนะครับ วันนั้นพี่ๆทีมงานได้แจ้งพวกเราว่าเราจะมีงานที่จังหวัดลำปางนะครับ ก็เลยเตรียมตัวซ้อมกันจนมาถึงวันเดินทางครับ วันนั้นพี่ๆทีมงานก็นัดเรามาขึ้นรถตู้ในเวลา 6 โมงเย็นนะครับ เราก็ออกเดินทางกัน การเดินทางก็ราบรื่นดีครับไม่มีอะไร จนมาถึงจังหวัดลำปาง พอรถตู้เลี้ยวเข้า โรงแรมปุ๊บเนี่ย ทางเข้าโรงแรมจะเป็นเหมือนซอยเปลี่ยวๆเลยนะครับ ทางแคบๆมืดๆไม่มีไฟเลย แล้วพอเข้ามาถึงโรงแรม คือบรรยากาศโรงแรมสองข้างโรงแรมจะเต็มไปด้วยป่าแล้วก็มืดมากนะครับ ส่วนข้างหลังโรงแรมก็จะเป็นภูเขา ด้านหน้าโรงแรมก็จะเป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับ มองออกไปไกลสุดลูกตาเลย ถึงจะเจอบ้านคนนะครับ ทีนี้ เพื่อนคนหนึ่งก็ทักขึ้นมาว่าบรรยากาศโรงแรมมันก็ดูน่ากลัวนะ มันดูแปลกๆ ผมก็เลยบอกว่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวหรอกนะ แต่ว่าเรามาถึงตอนกลางคืนเฉยๆ มันก็เลยดูน่ากลัว พอผมพูดกับเพื่อนเสร็จแล้วก็เลยชวนกันถือกระเป๋าเข้าไปที่ล็อบบี้นะครับ เพื่อทำการเช็คอิน พอเข้าไปถึงโรงแรมปุ๊บ พี่ทีมงานก็เข้าไปถึงก่อนแล้ว แล้วก็เช็คอินไปให้พวกเราแล้ว พี่ก็ยื่น กุญแจมาให้นะครับผมแล้วก็บอกพวกเราว่านอนห้องละ2คนนะโอเค ผมจับคู่กัน ผมได้นอนกับเพื่อนชื่อว่าโอเคนะครับ คือต้องเล่าก่อนนะครับว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรม2ชั้น จะมีบันไดขึ้นตรงกลางนะครับ พอขึ้นบันไดไปปุ๊บห้องผมต้องเลี้ยวขวาไปถึงจะเป็นห้องผมนะครับ ส่วนเพื่อนที่เป็นผู้หญิงในทีมก็เลี้ยวซ้ายไป ของผู้หญิงก็จะอยู่ฝั่งซ้ายผู้ชายก็ฝั่งขวานะครับ พอผมเลี้ยวขวาไป ผมก็เจอเพื่อนอีก2คนนะครับ ก็คือออยกับก้องอยู่หน้าห้องที่ติดบันไดเลย2คนนั้นก็ยืนทำหน้าอึ้งๆ ผมก็เลยถามว่าเป็นอะไร ออยก็เลยชี้ให้ผมดูที่ประตูนะครับ ซึ่งมันน่าตกใจมากครับ มันมียันสีแดงๆเล็กๆนะครับ ติดอยู่หน้าประตู พร้อมกับมีอักขระเขียนเต็มยันไปหมดเลย ออยก็ขอแลกห้องกับผมนะครับผมก็บอกว่า มันไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องไปกลัวเพราะว่าการที่มียันติดอยู่หน้าห้องเนี่ยคือห้องนี้ปลอดภัยที่สุดแล้วแต่เอาจริงๆคือผมกลัวนะครับแล้วผมก็ไม่กล้าแลกห้องครับผมก็เลยรีบวิ่งเข้าห้องของผมเลยซึ่งเป็นห้องที่อยู่ติดกับห้องออยกับกล้องนี่แหละก็คือห้องถัดไป พอผมเข้าไปปุ๊บโอเคเพื่อนผมที่เป็นคนที่นอนห้องเดียวกันนะครับก็กำลังอาบน้ำอยู่ ผมก็เลยไปเลือกเตียงนอนนะครับผมในห้องเนี่ยเป็นเตียงสอง เตียงคู่นะครับผมก็ไปนอนเตียงอีกเตียงหนึ่งที่อยู่ติดหน้าต่างส่วนปลายเท้าเนี่ยจะเป็นกระจกนะครับ ผมก็เลิกนอนเตียงนั้นเลยหลังจากนั้นผมก็เล่นโทรศัพท์ไปสักพักหนึ่ง ผมก็ง่วงนอนนะครับผมก็เลยวางโทรศัพท์แล้วก็นอนเลยนอนแบบไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าเหนื่อยจากการเดินทางมากเลยนะครับวันนั้น ทีนี้นอนหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้นะครับมาสะดุ้งรู้สึกตัวอีกทีก็คือตอนนั้นอ่ะ อยู่ดีๆผมก็ ตื่นขึ้นมานะครับอันนี้คือฝันนะครับผมฝันว่าผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเป็นเวลา ตี 5:45 ครับมองไปเตียงข้างๆที่เพื่อนนอนอยู่ ก็ไม่เห็นเพื่อนนะครับ พอผมมองกลับมาที่ปลายเท้าของตัวเองเนี่ยซึ่งปลายเท้าของผมเป็นกระจกนะครับ ภาพที่ผมเห็นคือผม shock มากๆครับก็คือมีเด็กคนนึงเด็กตัวเล็กๆนะครับไม่สูง นั่งอยู่ตรงปลายเท้าผมแต่เขาไม่ได้นั่งหันหน้ามาหาผมนะครับเขานั่งหันหลังให้ผมแต่สายตาของเขาอะจ้องผมในกระจกจ้องผ่านกระจกออกมาปากเขาจะแดงๆหน่อยนะครับ แล้วก็ เนื้อตัวเขาเนี่ยมอมแมมแบบมันเหมือนมีดินติดอยู่ในเสื้อผ้าของเขานะครับแล้วก็หัวเขาจะโล้นๆหน่อยไม่มีผมเลย เขานั่งจ้องหน้าผมอยู่ในกระจกนะครับ คือตอนแรกผมก็ตกใจนะครับพอตกใจผมก็เลยถามเขาไปว่าเขาเป็นใครเขาเข้ามาในนี้ได้ยังไงแล้วเพื่อนผมไปไหน แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือเด็กคนนั้นก็นั่งจ้องหน้าผมอยู่อย่างนั้นแหละครับก็เงียบไม่ตอบอะไรเลย ผมก็เลยถามไปอีกครับแต่ผลที่ได้ก็คือก็เหมือนเดิมครับก็ไม่ตอบไม่อะไรผมอีกทีนี้หลังจากความกลัวมันก็เลยเริ่มกลายเป็นความโมโหนะครับคือแบบทำไมถามแล้วไม่ตอบวะผมก็เลยเริ่มหยาบคายไปนะครับโดยการด่าสารพัดเลย มึงเป็นใครมึงเข้ามาได้ไงเนี่ยแล้วมึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอเด็กคนนั้นเริ่มเห็นว่าผมโมโหแล้วเขาก็เหมือนสะใจนะครับเขาก็หัวเราะออกมา แบบเสียงของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างเยือกเย็นนะครับมันจะฟังดูหลอนๆมากเลย แล้วเสียงนั้นมันก็จะหัวเราะแบบดังขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็วนอยู่ในห้องอย่างนั้นแหละ คือหลังจากที่ผมเริ่มมีอาการโมโหนะครับมันก็กลับกลายเป็นความกลัวอีกครั้ง จนผมทนไม่ไหวละ ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยนะครับทีนี้จากในฝันเลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาแบบสุดแรงเลยแล้ว ร่างกายของผมตอนนั้นมันรู้สึกเหนื่อยมากเลยนะครับ แบบโอ้ไม่ไหวแล้วเหงื่อแตกเต็มที่นอนเลยพอผมตื่นขึ้นมาผมรีบหยิบโทรศัพท์มาดูเวลาเลยตอนนั้นเป็นเวลา ตี 5:45 นะครับ ผมก็เริ่มใจไม่ดีแล้วมองไปเตียงข้างๆเพื่อนผมก็ไม่อยู่อีกครับคือทุกอย่างมันวนลูปกลับมาเหมือนในฝันเลย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงละคือตอนนั้นแบบไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจไม่ได้จริงๆครับก็เลย คือเราไม่รู้จะทำยังไงจริงๆเราตกใจกับสถานการณ์ตอนนั้นมาก ก็เลยคุมโปงตัวเองนะครับ รอว่าเดี๋ยวเช้าค่อยลุกไปแล้วก็เอาโทรศัพท์เนี่ยมาเปิดฟังเพลงฟังจนเช้าเลย ฟังไปนานแค่ไหนไม่รู้นะครับพอมาดูโทรศัพท์ดูเวลาอีกทีเป็นเวลาประมาณ 7 โมงกว่าแล้วตอนนั้น ก็เริ่มมีแสงแดดส่องเข้ามาในห้อง ผมก็เลยรีบพุ่งตัวเข้าไปในห้องน้ำนะครับอาบอย่างรวดเร็วเลยสะอาดหรือไม่สะอาดก็ไม่รู้นะตอนนั้นพออาบเสร็จปุ๊บรีบเก็บของแล้วก็วิ่ง 4x100 ลงมาที่เคาน์เตอร์เลย แล้วก็มาเล่าให้พี่พนักงานที่เคาน์เตอร์ฟังนะครับซึ่งเขาก็ตกใจมากที่เรื่องที่ผมเล่าให้ฟังแต่ผมก็ไม่ได้คำตอบอะไรเพราะว่าเขาเพิ่งเข้ามาทำงานได้3 วัน นะครับ พอผมไม่ได้คำตอบอะไรผมก็เลยนั่งรอเพื่อนอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ที่ล็อบบี้จนประมาณ 8 โมงนะครับเพื่อนก็เริ่มทยอยกันลงมา พอพวกเราขึ้นรถตู้กันเดินทางเพื่อที่จะไปงานเพื่อทำการแสดงนะครับ ผมก็ได้ถามเพื่อนทุกคนว่าเมื่อคืนมีใครเจออะไรไหม ก็ปรากฏว่าทุกคนหลับสบายนะครับไม่มีใครเจอเหตุการณ์อะไรเหมือนผมเลย พอหลังจากวันนั้นผมก็เลย รีบไปทำบุญให้เขานะครับหลังจากที่ทำการแสดงเสร็จแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เขาคือต้องขอเล่าถึงหน่อยนะครับว่าสภาพเขา ถ้าเอาตรงๆก็เหมือนคนโดนฝังนะครับ เหมือนคนโดนฝังอยู่เพราะว่าสภาพเขาค่อนข้างมอมแมมแล้วก็เปื้อนดินมากๆเลยนะครับ อาจจะโดนฝังอยู่แถวๆโรงแรมหรือด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้คำตอบจากพี่พนักงานที่ผมถามไปนะครับซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมเจอคืออะไรนะครับแต่ก็แน่นอนครับคือประสบการณ์นั้นมันน่ากลัวมากครับผม ก็อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนว่าเวลาไปนอนที่ไหนซึ่งเป็นที่ต่างถิ่นนะครับ ให้เราสวดมนต์ไหว้พระนิดนึงนะครับก่อนนอนเพื่อบอกเจ้าที่ด้วย เพราะว่าที่ผมไปวันนั้นคือผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมไปถึงผมก็เล่นโทรศัพท์แล้วก็นอนเลยนะครับคือมันเหนื่อยมากนะครับเหนื่อยจริงๆวันนั้นจากการเดินทางแต่ว่าก็อยากจะบอกเพื่อนๆไว้ว่า อย่างน้อยสวดมนต์ไหว้พระหน่อยก็ยังดีครับก่อนนอนก็ เรื่องเล่าทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ